สนับสนุนโดยโปรสุดคุ้มรับหน่วยลงทุนกองทุน แอล เอช Growth A เมื่อเปิดบัญชีและทำรายการครั้งแรกที่แอป Profita LH Bank โทร หนึ่งสามสองเจ็ด
กลับมาติดตามกันต่อนะคะ จะพาผู้ชมมาติดตามค่ะคำแนะนำจาก LH Bank Advisory นะคะว่า สี่ ตลาดในแถบอาเซียนนะคะ ตลาดไหนบ้างที่น่าสนใจไม่ควรมองข้าม และตลาดหุ้นไทยล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนักลงทุนบางท่านก็บอกตลาดหุ้นไทยถือว่าค่อนข้างจะอ่อนแอเลยทีเดียวนะคะในอาเซียน แต่อย่างไรก็ตามในอีกมุมมองหนึ่งตลาดหุ้นไทยก็มีนักวิเคราะห์บอกว่าไม่ควรมองข้ามเหมือนกันเรื่องนี้เป็นยังไงให้คุณมนชัยเล่าให้ฟังค่ะ
ภาพรวมตลาดหุ้นของเอเชียในช่วงที่ผ่านมาถ้าเป็นเอเชียตะวันออกดูดีขึ้นพอสมควรขณะที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนยังติดลบแล้วก็น่าจะซึมยาวด้วยซ้ำไปนะครับวันนี้รอฟังมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนของ LH Bank Advisory และเรามีภาพรวมของตลาดหลักในอาเซียนของเราว่าเพื่อนบ้านของเราตลาดหุ้นเขาขยับอยู่ประมาณไหนและตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างไรเราฟังคำแนะนำกันนะครับเริ่มต้นจากกราฟิกแรกก่อนนะครับสำหรับสี่ตลาดหุ้นสำคัญในอาเซียนก็ต้องพากันไปดูภาพรวมก่อนว่าช่วงที่ผ่านมาเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรรวมถึงประเทศต่างๆในเอเชียด้วยเราก็จะเห็นเปรียบเทียบกันนะครับสำหรับกราฟิกนี้ทั้งค่าเงินและก็การเปลี่ยนแปลงของตลาดหุ้น ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวว่าณตอนนี้ทั่วโลกให้ความสำคัญกับการที่เงินเยนของญี่ปุ่นอ่อนค่าอย่างมากในรอบหลายทศวรรษด้วยกันจนถึงณขณะนี้นะครับอ่อนค่าพอสมควรขณะที่ตลาดหุ้นของทางญี่ปุ่นก็ดูบวกสดใสทีเดียวนะครับกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นจีนครับบวกเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเงินหยวนในช่วงที่ผ่านมาเราก็เห็นเปลี่ยนแปลงไปในกรอบที่เขายังจัดการในขั้นตอนที่เข้มงวดอยู่พอสมควรแม้ว่าทางรัฐบาลของจีนทางธนาคารต่างๆจะส่งสัญญาณออกมาแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจและนักวิเคราะห์ก็เริ่มมองว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่วันข้างหน้าจีนน่าจะส่งผ่านนโยบายเพื่อที่จะทำให้เม็ดเงินกระจายเข้าไปสู่ระบบมากยิ่งขึ้นซึ่งก็อาจจะดีต่อตลาดหุ้นในวันข้างหน้าก็ได้นะครับขณะที่อินเดียครับตลาดหุ้นเขาก็ปรับไป สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้ สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไต้หวันดูดีทีเดียวนะครับ year to date ก็คือตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเกือบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับมันก็จะสอดคล้องกันทั้งส่วนที่เป็นเงินของแต่ละประเทศรวมถึงตลาดหุ้นนะครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ กราฟิกถัดไปนี้ดูกันเฉพาะส่วนที่เป็นดัชนีของสิงคโปร์ไปเปรียบเทียบกับตลาดประเทศเกิดใหม่ต่างๆว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง สิงคโปร์นะครับถ้าไปดูส่วนที่เป็น year to date ก็คือต้นปีถึงปัจจุบันนี้ เอ็ม เอส ซี ไอ ของสิงคโปร์ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ เอ็ม เอส ซี ไอ World นะครับไปได้ถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดูท่าจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับสำหรับจุดที่ถือว่าเป็นฮับหรือว่าศูนย์กลางทางการเงินของเอเชียและของโลกอย่างสิงคโปร์ขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ทีนี้ส่วนไหนธุรกิจไหนในตลาดหุ้นสิงคโปร์ที่เขาไปได้ดีครับดูจากส่วนนี้ก่อนนะครับถ้าทั้งตลาดของสิงคโปร์ครับในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเฉลี่ยแล้วเติบโตเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าส่วนที่เป็นสินค้าอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภคส่วนที่เป็นสินค้าพลังงานสินค้าเพื่อสุขภาพและโทรคมนาคมยังดูไปได้ดีแตกต่างพอสมควรนะครับกับส่วนที่เป็นอสังหาริมทรัพย์และก็บริษัทอื่นๆรวมถึงเทคโนโลยีด้วยขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ในกราฟิกนี้มาดูกันว่ามาเลเซียเป็นอย่างไรมองง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมส่วนที่เป็น emerging market คือตัวกราฟสีเหลืองขณะที่มาเลเซียนะครับก็คือตัวกราฟสีม่วงด้านล่างสุดนี้นะครับมันก็เคลื่อนไหวสอดคล้องใกล้เคียงกันดูจาก year to date ก่อนครับตลาดหุ้นของมาเลเซียก็ติดลบไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่สะท้อนเหมือนกันนะครับว่าตลาดหุ้นในอาเซียนช่วงที่ผ่านมาก็กระทบไม่น้อยครับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับกราฟิกนี้ทำให้เห็นว่าตลาดหุ้นของมาเลเซียส่วนไหนที่เขาโตได้ดีอย่างธุรกิจโทรคมนาคมธุรกิจเพื่อสุขภาพธุรกิจเทคโนโลยีรวมถึงอสังหาริมทรัพย์นะครับก็ยังอยู่ในแดนบวกและก็มีแนวโน้มจะดูดีขึ้นแต่ละประเทศโครงสร้างเศรษฐกิจเขาก็ไม่เหมือนกันครับแรงหนุนและก็ส่วนที่จะมีส่วนเปลี่ยนแปลงกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจเขามันก็เลยแตกต่างกันออกไปขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ กราฟิกนี้มาดูกันต่อที่อินโดนีเซียบ้างดีกว่านะครับอินโดนีเซียประเทศที่มีเขตเศรษฐกิจใหญ่ในอาเซียนของเราประชากรเขาก็เยอะแล้วช่วงที่ผ่านมาตลาดทุนเขาก็ดูคึกคักพอสมควรนะครับ ไปดู year to date ข้อมูลตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันปรากฏว่า เอ็ม เอส ซี ไอ อินโดนีเซียครับ เคลื่อนไหวบวกมากกว่า แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในกราฟิกถัดไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับเราก็จะเห็นว่าอินโดนีเซียถ้าดูจากตัว Jakarta Stock Exchange Composite Index นะครับเคยเคลื่อนไหวในช่วงที่ผ่านมานะครับไปได้ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ เจ็ดพัน กว่าจุดแต่ณตอนนี้เคลื่อนไหวต่ำกว่า หกพันแปดร้อย จุดไปประมาณสัก หกพันเจ็ดร้อย กว่าจุดนะครับควรจะต้องรอดูปัจจัยทางเศรษฐกิจต่อเนื่องต่อไปด้วยขยับไปดูกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ในกราฟิกถัดไปนี้มุมมองที่มีต่อตลาดหุ้นในเอเชียเป็นอย่างไร มองง่ายๆแบบนี้นะครับว่าเป็นไปได้ที่จะเห็นตลาดหุ้นในเอเชียอาจจะยังซึมแล้วซึมยาวด้วย มันก็ยังมีโอกาสในการลงทุนต่อไป แต่ต้องเลือกตลาดเลือกจังหวะดีๆนะครับ ถ้าลองไล่เลียงแบบนี้ดูก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคอสปีของเกาหลีใต้นะครับไล่เลียงจากส่วนที่เป็นไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามในปีนี้ ก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลง ขณะที่ตลาดหุ้นส่วนอื่นๆอย่างเซ็ตห้าสิบของเรานะครับห้าสิบตัวแรกที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่ เราก็จะเห็นนะครับว่าแนวโน้มเคลื่อนไหวเนี่ย ก็จะปรับตัวลดลงด้วยเช่นเดียวกัน มองง่ายๆและทำให้เห็นภาพแบบนี้ว่าเงินที่เข้ามาในตลาดโดยเฉพาะอาเซียน โดยเฉพาะเอเชียของเราณตอนนี้ดูท่าจะยังไม่มั่นใจนะครับ แต่โอกาสในการลงทุนจังหวะในการลงทุนยังมีอยู่ แต่ต้องไปฟัง ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนจาก LH Bank Advisory ครับ
และตอนนี้ก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ คุณคุณากรคุณาสวรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณมนชัยคุณทวีรัตน์ครับ
ค่ะก็เรียนถามอย่างนี้นะคะ ตลาดหุ้นไทยเราก็ถือว่าถูกมองอะค่ะว่าเป็นตลาดหุ้นที่อ่อนแอที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะคะ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ขณะเดียวกันค่ะ เราก็เป็นหนึ่งในสามหนึ่งในสามของตลาดหุ้นอาเซียน ที่นักลงทุนต่างชาติเขามองว่าก็ไม่ควรมองข้ามเหมือนกัน มีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไร รวมถึงตลาดหุ้นไทยจากนี้ไปนะคะ ไตรมาสสองที่เหลือนี้และไตรมาสสามจะเป็นยังไงคะ
ครับในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทยในช่วง ห้า เดือนแรกทำผลตอบแทนได้ไม่ค่อยดีเท่ากับตลาดหุ้นอื่นๆทั่วโลกครับโดยตลาดหุ้นบ้านเราติดลบไปถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเราดูในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นไทยครับยังถูกกดดันจากเรื่องความกังวลจากเสถียรภาพนะครับแล้วก็การเปลี่ยนผ่านนโยบายต่างๆทางการเมืองครับส่งผลให้ฟันโฟต่างชาติไหลออกจากตลาดหุ้นไทยครับสูงสุดในภูมิภาคส่วนในเดือนนี้เองนะครับก็อยู่ในช่วงของผลกระทบนะครับของสถานการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมารวมทั้งยังมีปัจจัยต่างประเทศแล้วก็ปัจจัยภายในประเทศครับ คอยกดดันนะครับซึ่งถ้าเรามาดูปัจจัยภายในประเทศกันนะครับหลักๆก็ต้องติดตามสถานการณ์ทางการเมืองนะครับว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้เมื่อไหร่นะครับรวมถึงนโยบายต่างๆที่อาจจะส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นเช่นการปรับโครงสร้างค่าไฟฟ้าการปฏิรูปที่ดินหรือแม้แต่การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำครับถ้าถามถึงสถานการณ์ของตลาดหุ้นไทยในไตรมาสสองครับปกติแล้วกำไรบริษัทจดทะเบียนจะชะลอตัวลงจากไตรมาสแรกครับซึ่งถ้าเราดู คิว สอง ของปีที่แล้วนะครับบริษัทจดทะเบียนมีกำไรสูงถึง สามจุดห้า แสนล้านบาทนะครับถ้าถามถึง คิว สอง ของปีนี้เราก็คาดว่าจะไม่สูงเท่ากับปีที่แล้วส่วนฟันโฟนะครับที่ไหลออกจากตลาดหุ้นไทยจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับนักลงทุนต่างชาติถือครองหุ้นไทยเหลือเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยมากนะครับซึ่งก็เป็นผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองด้วยเช่นกันครับซึ่งถ้าเรามาดูภาพรวมในระยะยาวของแนวโน้มเศรษฐกิจไทยนะครับและกำไรบริษัทจดทะเบียน เราจะเห็นได้ว่านะครับยังมีโอกาสเติบโตต่อเนื่องนะครับซึ่งทาง LH Bank ก็เชื่อว่าตลาดหุ้นไทยยังสามารถฟื้นตัวได้ในช่วงที่เหลือของปีครับโดยเราขออ้างอิงข้อมูลในอดีตนะครับในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นไทยครับปรับตัวลงในช่วงของ หก เดือนแรกส่วนใน หก เดือนหลังนะครับมักจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ส่วนตลาดหุ้นไทยที่ปรับตัวลงมาในขณะนี้นะครับเราก็ถือว่า laggard กว่าตลาดหุ้นโลกและการประเมิน valuation นะครับก็ยังอยู่ในจุดที่น่าสนใจเนื่องจาก market earning yield gap ครับสูงถึง สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูงกว่าในหลายๆประเทศนะครับอีกทั้งบ้านเรานะครับก็ยังได้เงินปันผลที่สูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยครับ
ครับคุณคุณากรครับข้อมูลน่าสนใจทีเดียวสำหรับโอกาสที่ยังมีอยู่นะครับในตลาดหุ้นไทยทีนี้ถ้าไปเปรียบเทียบกันล่ะครับตลาดหุ้นไทยมาเลเซียสิงคโปร์แนวโน้มแล้วก็แนวทางในการลงทุนดูจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับแม้ว่าผลตอบแทนของตลาดหุ้นในกลุ่มอาเซียนนะครับทั้งไทยมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นะครับจะให้ผลตอบแทน year to date ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับโดยเฉพาะไทยกับมาเลเซียนั้นให้ผลตอบแทนติดลบไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสิงคโปร์ติดลบเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเราพิจารณาเฉพาะเศรษฐกิจไทยในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ยังคงมีการขยายตัวนะครับซึ่งปีนี้ก็คาดว่าจะขยายตัวที่ประมาณ สามจุดหก ถึง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องมาจากการบริโภคของภาคเอกชนนะครับภาคการท่องเที่ยวและก็ภาคบริการที่ฟื้นตัวได้ดีครับถึงแม้ว่าการส่งออกอาจจะชะลอตัวลงไปบ้างนะครับแต่เรายังมองว่านะครับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้ามาในประเทศไทยครับ สูงถึง สามสิบ ล้านคนซึ่งจะช่วยสนับสนุนตลาดแรงงานให้ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะภาคแรงงานเกี่ยวกับ การบริโภคนะครับแล้วก็ภาคการท่องเที่ยวนะครับสำหรับอัตราเงินเฟ้อโดยทั่วไปของไทยก็ยังคงอยู่ต่ำกว่าในหลายๆประเทศนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับกลุ่มในประเทศอาเซียนถ้าเรามามองปัจจัยบวกนะครับที่เป็นจุดแข็งของเศรษฐกิจไทยนะก็ต้องอยู่ที่ภาคการท่องเที่ยวแล้วก็การบริโภคของภาคเอกชนครับซึ่งถ้าดูการเติบโตของเศรษฐกิจโลกในปีนี้นะครับจะเหลือการเติบโตเพียง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซึ่งเป็นผลมาจากตัวเลขเศรษฐกิจของต้นไตรมาสสองที่ออกมาน้อยกว่าที่ตลาดได้คาดการไว้นะครับดังนั้นนะครับนักลงทุนก็ยังคงอยากให้น้ำหนักการลงทุนในประเทศที่มีการเติบโตที่สูงกว่าซึ่งกลุ่มประเทศ emerging market นะครับโดยเฉพาะอาเซียนจึงน่าจะเป็นประเทศที่มีเม็ดเงินไหลเข้าในช่วงของครึ่งปีหลังครับ ซึ่งถ้าเราดูด้านความถูกแพงของการประเมิน forward พี อี นะครับของตลาดในกลุ่มประเทศอาเซียนทั้งสิงคโปร์มาเลเซียและก็ไทยครับจะอยู่ที่ สิบ เท่า สิบสาม เท่า แล้วก็ สิบหก เท่า ซึ่งต่ำกว่าดัชนีหุ้นโลกครับที่อยู่ที่ สิบแปด เท่า รวมถึงเงินปันผลของตลาดหุ้นในกลุ่มอาเซียนนะครับก็ให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าและแนวโน้มของเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศอาเซียนยังได้ประโยชน์จากการเปิดประเทศของประเทศจีนอีกด้วยครับ
และถ้าหากว่าเราหันไปมองในแถบตลาดหุ้นนะคะในแถบเอเชียตะวันออกไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นนะคะเกาหลีใต้แล้วก็ไต้หวันสี่ประเทศนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีต่อเนื่องเลยทีเดียวทาง LH Bank มีคำแนะนำในการจัดพอร์ตการลงทุนยังไงกันบ้างที่ทำให้เราลงทุนได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ทำเงินได้ด้วยค่ะ
ครับสำหรับไตรมาสสามนะครับทาง LH Bank ขอแนะนำให้นักลงทุนจัดพอร์ตการลงทุนในตลาดหุ้นเอเชียโดยเฉพาะตลาดหุ้นญี่ปุ่นแล้วก็ตลาดหุ้นจีนครับถ้าเรามาดูที่ตลาดหุ้น TOPIX ของญี่ปุ่นนะครับปีนี้ดัชนีก็ทำจุดสูงสุดในรอบสามสิบสามปีแล้วก็คาดหวังว่าจะประเทศจะมีการเติบโตที่มากขึ้นโดยเฉพาะธนาคารกลางของญี่ปุ่นนะครับยังมีทิศทางการใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายมากเป็นพิเศษนะครับซึ่งถ้าเราประเมิน valuation อย่างตัว forward พี อี ครับยังอยู่ในระดับลบหนึ่ง standard deviation ถือว่ายังอยู่ในจุดที่น่าสนใจครับสำหรับตัวที่สองนะครับเราก็แนะนำให้ลงทุนในตลาดหุ้นจีนซึ่งผลตอบแทน year to date นะครับอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของครึ่งปีแรกถือว่าค่อนข้างจะผิดคาดไปนิดนึงนะครับสาเหตุก็คือการฟื้นตัวที่ช้ากว่าที่ตลาดได้คาดการไว้ถ้าเรามองออกไปในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับการลงทุนในตลาดหุ้นจีนยังคงมีความน่าสนใจอยู่นะครับเมื่อตลาดหุ้นนะครับล่าสุดก็มีการย่อกลับมาที่ระดับเดิมใกล้เคียงกับช่วงต้นปีซึ่งการซื้อขายปัจจุบันของ forward พี อี ครับอยู่เพียงสิบสองเท่าเท่านั้นนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์การเติบโตของกำไรที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงอีกสิบสองเดือนข้างหน้ารวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับที่สะท้อนให้เห็นถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับเราจะคาดการณ์ได้ว่านะครับช่วงของครึ่งหลังเนี่ยอาจจะเห็นการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็คาดการณ์ว่ารัฐบาลจีนอาจจะยังคงทิศทางนะครับเชิงสนับสนุนต่อไปนะครับทั้งในส่วนของการเงินการคลังการจัดระเบียบหรือแม้แต่นโยบายควบคุมของภาครัฐนะครับดังนั้นนะครับ LH Bank เรายังคงแนะนำทยอยสะสมหุ้นจีนครับโดยเน้นไปที่หุ้นขนาดใหญ่ในกลุ่ม A share ซึ่งจะได้ประโยชน์โดยตรงหากเศรษฐกิจจีนฟื้นตัวนะครับแล้วก็มีความอ่อนไหวต่อการเมืองระหว่างประเทศน้อยกว่าด้วยครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณคุณากรครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับเป็นความเห็นของคุณคุณากรจาก LH Bank Advisory นะครับตลาดหุ้นไทยยังลงทุนได้เพราะว่ายังได้แรงหนุนจากภาคการท่องเที่ยวการบริโภคภายในประเทศกำไรของบริษัทจดทะเบียนมีแนวโน้มที่จะโตต่อเนื่องครับขณะเดียวกันตลาดหุ้นที่น่าจะเข้าไปลงทุนได้ต่อก็คือตลาดหุ้นจีนแต่ว่าไปลงทุนในตัวที่ใหญ่และก็มั่นคงหน่อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจจากเงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัล บี ยู Max มาชวนคุณผู้ชมไปลงทุนไปฝากเงินกันครับเพราะว่า LH Bank เขาเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัล บี ยู Max ให้ดอกเบี้ยสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับยอดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทพร้อมรับทันทีบัตรเดบิต LH Bank ที่ยกเว้นค่าธรรมเนียมแรกเข้ารายปีตลอดชีพกด เอ ที เอ็ม ได้ทุกตู้ธนาคารทั่วไทย สิบ ครั้งต่อเดือนครับเริ่มเปิดบัญชีเพียง สองพัน บาทเท่านั้นขยายระยะเวลารับฝากไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณผู้ชมที่สนใจไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แอล เอช บี ยู พร้อมเปิดบัญชีได้ทันทีโดยไม่ต้องไปสาขาครับ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนครั้งแรกผ่านแอปพลิเคชัน Profita by LH Bank รับฟรีหน่วยลงทุนนะครับกองทุน แอล เอช Growth A สูงสุด สองร้อย บาทและต่อที่หนึ่งก็คือดาวน์โหลดลงทะเบียนเปิดบัญชีกองทุนครั้งแรกรับฟรีหน่วยลงทุนหนึ่งร้อยบาทต่อที่สองลงทุนครั้งแรก ห้าหมื่น บาทขึ้นไปรับฟรีหน่วยลงทุนหนึ่งร้อยบาทสามารถเปิดบัญชีพร้อมลงทุนและรับโปรโมชั่นพิเศษได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกับแคมเปญพิเศษและโปรโมชั่นสุดคุ้มจาก LH Bank ได้ที่แอปพลิเคชัน แอล เอช บี ยู และก็ Profita ครับไปดาวน์โหลดใช้งานกันได้ทั้ง App Store และก็ Play Store ครับสอบถามรายละเอียดได้ที่ LH Bank ทุกสาขาหรือโทรไปที่ หนึ่งสามสองเจ็ด เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดครับแล้วก็ต้องเน้นย้ำนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับการดันเขตเศรษฐกิจพิเศษแถบอีสานให้เป็นเมืองหลวงของ บี ซี จี ค่ะ